หม่อมแม่เชื่อไหมเจ้าค่ะ
ทำไมลูก
ว่าแต่ละวันที่แก้วต้องเจอ
โอ้ยอีแก้วไป ร้องน่ารำคาญ
ปิ่นทอง
เสด็จพ่อ
ก็มันจุกอยู่ข้างในอะ
มานี่สิ
มันร้องไห้มาพระเจ้าค่ะ
ที่นางแก้วเสียอกเสียใจมาอ้อนวอนแม่เจ้า
ใจเย็นนะลูกเด็กแก้วไหมเจ้าค่ะ
แสดงว่าเรื่องที่เราใช้มันไปมันทำมาไม่ได้มันทำไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นเรามีช่องแล้วลูกมีโอกาสฆ่ามันได้เลย
นั่นไม่ใช่ อย่างนั้น หาเรื่องฆ่ามัน
เอาเลย
นางแก้ว
เจ้าค่ะพระปิ่นทอง
กลับมาร้องห่มร้องไห้มาแบบนี้
ว่าไงเจ้าค่ะ
สิ่งที่ฉันให้ไปทำ แสดงว่าทำมาไม่ได้ใช่ไหม
นี่
ใช่ไหม
สิ่ง
ที่ใช้ไปทำอะไรบ้างจำได้หรือเปล่า
มันก็นานมาแล้วนะเจ้าค่ะพระปิ่นทอง
ก็ใช่
พระปิ่นทองใช้แก้วไปทำอะไรนะเจ้าค่ะไหนพระปิ่นทองอะ ลองหอกให้ฟังหน่อยสิเจ้าค่ะ
เอ๊ะ เขาเรียกทวน
อ๋อ หอกกับทวนมันก็ยาวเหมือนกันนะเจ้าค่ะพระปิ่นทองโง่ชิบหาย
เฮ้ยพูดอะไรอ่ะ
ทำไมแค่นี้ไม่รู้ล่ะ
เออน่ะ
นี่ ปากดีนะ ฉันจำไม่ได้แต่จะฟังเอาไว้ด้วย
เจ้าค่ะ
ที่ใช้ให้ไปทำ
จำไม่ได้
ฉันให้แกไปทำลูกทำคนเดียว แล้วออกมาเด็กต้องหน้าตาเหมือนฉันพระปิ่นทองทำได้ไหมมีมาหรือเปล่า
ทำไม่ได้
ทำได้ไหมลูก
พระปิ่นทอง
ไหนอะ
พระปิ่นทองใช้แก้วไปทำลูกทำคนเดียว
ฮะ ก็ใช่อะ
และลูกต้องออกมาหน้าตาเหมือนพระปิ่นทองนะเจ้าค่ะ
ก็ใช่หน้าเหมือนฉันด้วย
แล้ว แบบนี้มนุษย์มนาที่ไหนจะทำได้เลยเจ้าค่ะพระปิ่นทอง
เอาต้องทำได้สิวะ
แก้วก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งนะเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อ
มันทำไม่ได้
แก้วก็มีหัวจิตหัวใจอะ
อารมณ์บท
ใช้แก้วไปทำถ้าเป็นหม่อมแม่หม่อมแม่ทำได้ไหมเจ้าค่ะถ้าหม่อมแม่ไม่มีหม่อมพ่อหม่อมแม่จะมีพระปิ่นทองได้ไหมนะเจ้าค่ะหม่อมแม่
ไม่ได้นะสิลูก
เห็นไหม
คุยกับมัน
หม่อมแม่ก็ทำไม่ได้นะเจ้าค่ะพระปิ่นทอง แต่หม่อมพ่อล่ะเจ้าค่ะ ถ้าหม่อมพ่อไม่มีผัวหม่อมพ่อจะมีลูกได้ไหม
เฮ้ย มีเมีย
ถ้าหม่อมพ่อไม่เป็นผัวคนอื่นเขาอะหม่อมพ่อจะมีลูกได้ไหม
ไม่ต้องมาถามเรื่องนี้